เอาละครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นะครับ ก็มาลงแรงค์ PES Mobile กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเจอ โอ้โห แรงค์พันเจ็ดเลย พันเจ็ดร้อยคน ชื่อแจม แอล เอฟ ซี นะครับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี คุณแจมนะครับ ปะทะกับแรงค์หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะ ของเรามาในแผน สี่สามหนึ่งสอง หน้าคู่นะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ <laughs> ก็เป็นแผนของอะไรอ่ะ W จุดแล้วก็โค้ดอ่ะ ที่เมื่อก่อนเป็น สี่ สี่สี่สอง อ่ะ เออ แต่มันเพิ่งเปลี่ยนมาเป็น สี่สามหนึ่งสอง เมื่อ สองสาม สัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้มันก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปแบบรูปแบบอื่นแล้วนะ แต่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันเปลี่ยนไปหรือยัง แต่น่าจะเปลี่ยนละ ก็มากันเลยนะครับ ลุย ลุยแหลก ไม่รอช้า <laughs> เขาได้เคลียร์ก่อนนะครับ พันเจ็ดร้อย ถ้าเราชนะก็แต้มขึ้นเยอะอยู่ แต่ถ้าเราแพ้ก็ ก็ลดเยอะเหมือนกัน <laughs> ไปเขาเคลียร์ก่อน เราต้องเล่นเกมรับดีๆนะครับ ตึงแน่นอนบอกเลย ไอแผน แผนหน้าคู่ก็ผมก็เล่นได้อยู่นะ ก็พอได้ แต่ผมเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นแผนหน้า หน้าคนเดียวไม่ ไม่เก่ง ไป เวียร่าจ่ายมา สตีเฟนเจอราร์ด เจอราร์ดเลี้ยงมาไม่มีนะ ไม่มีตัวจ่าย จ่ายไปเวียร่าตรงกลาง เล็ง ดูเมนเก้ โอ้โหพลิกลูกนี้แทงมาเวียร่ายิงเรียบร้อยไหมโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ขึ้นนำก่อน โอ้โห จังหวะนี้เราเล่นนิ่งเกินแบบ <laughs> มีจังหวะให้คิดนะ เขา เขาไม่ได้เอาตัวมาบีบ ก็เลยมีจังหวะให้คิดหน่อย เอาละครับ โดนทีเด็ดลูกเขี่ยเขาบ้าง เดี๋ยวนะครับ โอ้โห ชิบหายแล้ว โมเมดซาร่าปัน โอ้โห ยังติดบล็อกครับ เนต้ายังบล็อกไว้ได้ เรายังไม่โดนทีเด็ดลูกเขี่ยนะ แต่ยังโดนลูกเตะมุม เขาจะมีสูตรอะไรวะเนี่ย แบบนี้เหมือนจะมีสูตรหรือเปล่านะ โยนมาเลย โอ้โห ไม่มีสูตรแล้วครับ เคี้ยวไป โอเค เขาได้บอลนะ เฮนเดอร์สัน โอ้ย โอ้โห ยกมาเลยว่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ฟาบิโย เฮ้ย โอเค เขาปาดกลับนะ ถ้า ถ้าเขาส่งมาตรงกลางประตูอ่ะ เขาน่าจะได้ประตูเลย เมื่อกี้เขาจะปาดกลับไปตัวด้านหลังนะ พลาดเลย โอเค จ่ายไป โอ้ย นิดเดียวเอง ผมคิดช้าไป เฮ้ย เบคแฮมได้บอล โอเค เจอราร์ด เอ้ย นิดเดียวเกือบโดนฟาบิโย เดวิดเบคแฮม แทงมาโยนครับลูกนี้ ยกขึ้นมา เจอราร์ดมงไปลูก โอ้ย อาริสันเบเกอร์ super save ว่ะ ลูกนี้ เฮ้ย เอาละครับ เฮนเดอร์สันเขามา โอ้ ซาร่าได้บอล ชิบหายแล้ว ทำทางไปแล้ว ซาร่าทำทางแล้ว เนต้าลงมา โอเค เวียร่าได้บอล แทงไป ชวนครับ เชลาด ลูมิเก้ เอ้ย โอเคแรดฟอร์ดยังได้ แทงขึ้นไปโยนครับว่าง เฮ้ย ล้ำหน้าวะเนี่ย โอ้ เรียบร้อย ล้ำหน้า โอ้โห น่าจะแทงตัวกลางนะ อืม โคกไป โอ้ ไม่ได้นะครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วโดนสวนไหมเนี่ยเอ้ย เฟมิโน่ เรียบร้อยไหม ชนไปดิ โอ้ย <laughs> ยิงออก โอ้โห นิดเดียว โอ้ พระเจ้าช่วย สุดเกิน จ่ายไป สตีเฟนเจอราร์ด โอเค ลูมิเก้ ได้บอลเอ้ย โอ้ เรียบร้อยเลยลูกนี้ เกมรับ เขาเขาตั้งเกมได้แล้วนะ เออ เริ่มอันตรายแล้วถ้าเขาตั้งเกมได้นะ ชิบหายแล้วฟิมิโน่ยิงเลยลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยโรเบโตฟิมิโน่แก้ตัวได้นะครับ หลังจากยิงไปแล้วไม่ตรงกรอบ ทีนี้ซัดแบบมุมแคบเข้าเลย เอาพลิก ยิง โอ้ ติดบล็อก เสียโอกาสไปเลยนะครับ เราก็เสียโอกาสนะครับ ยิงไปติดบล็อก ลงมา เฮ้ย เอาโอ้ย เขายังได้นะ ชิบหายแล้ว เขาเล่นสั้นๆกันดีเหลือเกินนะ ล้ำหน้าไปนะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่า ก็เป็น โชคดีของเรานะที่ ออฟไซด์ไป เอวิน เฮ้ย ส่งติด เบคแฮม ชนครับ เอ้ย เอ้ย ชิบหายแล้วอย่าเพิ่งสวนเลย เอ้ย จานเป่า โอเค โอ้โห เสียบอล มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะทุกคน ถ้าลำเลียงบอลขึ้นไปแล้วเสียบอลแบบแดนกลางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจบไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้โห มัน มัน มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ต้องฝึกนะทุกคน ฝึกขึ้นไปแล้วให้ ให้จบหรือไม่ก็เตะออกไปเลย อืม ลูมิเก้ เออ จ่ายไป ลูมิเก้ แทงมาลูกนี้ไม่ถึงนะครับ เจ้ามาติป ดักไว้ได้ครับ โอเค เบคแฮม ยกขึ้นมาลูกนี้ เจฟเฟนเจอราร์ด เรียบร้อยไหม โอ้โห ทำอย่างสวย โอ้โห สตีเฟนเจอราร์ดใช้เท้าซ้ายยิงไปไม่ตรงกรอบลูกเมื่อกี้ โอ้โห โอ้วิจิฟันไดขึ้นมาเลยว่ะ ฟันไดขึ้นมาอย่างนี้ก็แทงสวนไปดิครับ ลูมินิเก้ เอามุมแคบบ้างซัดมาลูกนี้โหเรียบร้อย โอ้โห เอาว่ะ เข้าให้ลูมินิเก้ เมื่อกี้เขาเอาฟันไดขึ้นมานะ แล้วก็ส่งพาดผมแทงเลย แทงสวนไปเลย เออ เอาแล้วลูกนี้ลุยดิอาร์ตโอ้โหดิอาร์ตมาว่ะ นี่มันลิเวอร์พูลชุดแบบชุดปัจจุบันเลยนี่ว่ะโคตรสวย ทีม เอ้ย เบียดไป ชิบหายแล้ว อย่าให้พลิก เออ เนต้าส่งไป โยนครับ โอ้ไม่ถึง เจอราจ่ายเบาไป ชิบหายแล้วดูดิอาร์ตมีเล่นท่าปะเนี่ย เอ้ย มันยังได้ว่ะ เฮ้ย ชนไป เออ เอ้ย โอเค จ่ายไป ลูมินิเก้แทงขึ้นมาลูกนี้ โอเคไม่ล้ำขวาว่างเอ้ยซ้ายว่างพูดผิด <laughs> ดักบอลหน่อย โอ้ไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โหจังหวะนี้โดนเขาพับสนามบุกยับยับเลย ดีอาร์จ่ายไปลูกนี้ทำทางขึ้นมาเขาไม่ได้จ่ายนะครับ เอ้ยพลิกทางไหน เอ้ยฟิมิโน่ใจเย็น เอ้ย เอ้ยเออ <laughs> โคตรเดือดแม่งแรงพันเจ็ดตื่นเต้นจัด เออโยนครับเล่นสั้นๆ ผมชอบเล่นแบบบอลชิ่งสั้นๆนะครับ <laughs> บางคนเขาแบบเออส่งขึ้นหน้าหรือว่าส่งแบบระยะไกลมันจะปลอดภัยกว่า ปลอดภัยกว่าสั้นๆ <laughs> ผมก็เล่นเอาแบบสวยงามไปงั้นแหละ <laughs> ชิบหายแล้ว โอ้โหขึ้น เอ้า โจเดนเฮนเดอร์สันจับบอลไม่ดีครับ วิ่งเลยบอล ชิบหายแล้วดีอาร์ตมาไหมเนี่ย เออเอาแบบไปอะไร มาดักได้ ไปสั้นๆ โอเคครับ แก้เพจได้ สวยงามจัด ไป เมคแคม เล็งตัวใกล้ โอเค โยฮันครับ โอ้ย โดนกระแทก จ่ายผิดตัวไปอีก ชิบหายแล้ว หลุดขึ้นมาอย่างนี้ ประกบตัวดีๆ โอเค เอลวิน เอ้ย เข้าทางดีอาร์ตอีกแล้ว โอ้ย จะโดนลงโทษไหมเนี่ย เออ จ่ายไป โอ้ รู้สึกว่ามั่วตัวอะไรแล้วเรา โดนกดดันจนแบบ เล่นไม่ถูกเลยนะ ต้องนิ่งๆนะทุกคน ชิบหายแล้วเห็นไหมจ่ายติดอีกแล้ว มันกดดันนะ เจอแรงสูงอะ <laughs> โอเค ตั้งบอล เลซันโดเนต้า จ่ายไป เอวิน เจราร์ดพลิกมา ไม่ได้นะครับ โอโอเค กลางว่าง เจราร์ดเติม เออ แก้เพจสวยจัดลูกนี้ แทงมาดิลูกนี้ลูมิเก้ แทงไหม ยิงเลยลูกนี้ โอ้โห อันนี้ก็ปัดได้แต่ว่า เข้ากรอบนะครับ เข้าไปเลยนะครับ เข้าประตู ปัดได้ใช่ไหม โอ้โห ปัดไม่ได้นะครับทุกคน โอ้โห แต่ดูภาพ ตอนบังคับนี้นึกว่าเขาปัดได้แล้วแบบ กระชอกเข้า โอ้โห ลูกนี้ลูเมนเก้แบบใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตมาก ยิงไปลูกนี้ โอ้โห อาริซอนบอกเต็มที่แล้วไม่ได้ เขาพับสนามบุกมาตลอด เอ้าโห ลูกพี่แรงพันเจ็ดนะเนี่ย โอ้โห สุดเกิน ตั้งชื่อเลยนะ นูอะไรเท่ากับแบน แต่ว่าดูดูดูเจ้าของทำ โอ้โห ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว เอาคลิปนี้แหละลงเดือดดี เจอแรงสูง <laughs> โอ้เซ็งเลย อุตส่าห์ตั้งแบบตั้งใจเล่นนะ ตื่นเต้นจัดแต่แบบมันจัดอ่ะ เขาก็เล่นทีมทีมไม่ได้แบบตัวพลังเยอะมากเลยนะ เขาเล่นแบบมี base player ตัวธรรมดาบอลทองอะไรเงี้ยเขาก็เล่นดีนะ พับสนามสนามบุกผมตลอดเลย <sighs> แต่ดูผลก่อนว่าจะออกหน้าไหนนะ ลุ้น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  อืม เฮ้ย นานแล้วลูกพี่ มาได้แล้ว มาได้แล้ว โอ้ เซ็งเลยลูกนี้ คือมันจะหมด เก้าสิบ นาทีอยู่แล้ว อีกนิดเดียวลูกพี่แม่งไม่รอกันเลย ลุ้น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  นานเกิน ผลจะออกหน้าไหน โอเค winner ว่ะ win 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 โอ้โห บวกกี่แต้มเนี่ย สิบเอ็ด แต้มนะครับ โอ้โห ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ